ลิเวอร์พูลแพ้จุดโทษ เปแอสเช ตกรอบ 16 ทีมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก การแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัด 2 เมื่อคืนวันอังคารที่ 11 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมาเกมที่สนามแอนฟิลด์ลิเวอร์พูลจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดบ้านพบ เปแอสเช ปารีสแซงต์แชร์กแมงจ่าฝูงลีกฝรั่งเศส หลังเกมแรกทีม หงส์แดง บุกชนะก่อน 1-0 เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ช่วงต้นเกมลิเวอร์พูลมีโอกาสขึ้นนำจากโมฮาเหม็ด ซาลาห์แต่ลูกยิงจ่อๆไปติดขานูโนเมนเดสแต่หลังจากนั้นนาทีที่ 12 อุสมานเดมเบเล่จะฉกฉวย จากความผิดพลาดของอิบราฮิมาโกนาเต้ที่สกัดบอลแล้วไปชนกับอลิสซอนเบเกอร์ก่อนที่เดมเบเล่จะเก็บตกยิงระยะเผาขนเข้าไปให้ทีมเยือนเปแอสเชนำ 1-0 สกอร์รวมเท่ากัน 1-1 ครึ่งหลังทั้งสองทีมเปิดแลกเกมกันอย่างสนุก และลิเวอร์พูลส่งบอลเข้าประตูไปได้จากโดมินิกโซโบสไลนาทีที่ 53 แต่เป็นลูกล้ำหน้าไปก่อนหน้านี้แล้ว จบเกมทีมดังกรุงปารีสบุกชนะ 1-0 ประตูรวม 2 นัด 1-1 ต้องต่อเวลาพิเศษ และยังทำอะไรกันไม่ได้ จึงมาดวลจุดโทษปรากฏว่าทีมเปแอสเชยิงก่อน และยิงเข้าทั้ง 4 คนคือวิตินยา กอนซาโล รามอส เดมเบเล่และเดซิเรดูเอขณะที่ลิเวอร์พูลยิงเข้าคนเดียวคือซาลาห์ที่ยิงคนแรกส่วนอีก 2 คนต่อมาคือดาวิดนูเยส และเคอร์ติสโจนยิงไปติดเซฟจาลุจิตดอนนารุมาผู้รักษาประตูทีมเยือน จบเกมปารีสแซงต์แชร์กแมงชนะจุดโทษ 4-1 ได้ผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้าย ต่อไปส่วนลิเวอร์พูลที่ทำผลงานดีที่สุดครองอันดับหนึ่งในรอบลีกเฟสตกรอบ ขอบคุณภาพจากเพจสโมสรลิเวอร์พูลและปารีสแซงต์แชร์กแมง